ใครที่เคยดูคลิป Wild ARK ของผมไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าใน mod นั้นไดโนเสาร์มันยังไม่เยอะสะใจเท่าไหร่ อยากจะได้ตัวนั้นตัวนี้มาเพิ่มให้มันดูเยอะกว่านี้ งั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำส่วนเสริมของ Wild ARK อย่าง Additional Creature Roya Creation mod ที่จะเพิ่มสิ่งมีชีวิตแปลกๆ และเท่แบบสุดๆมา โดยเฉพาะเจ้าตัวเนี้ย ถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามันคือตัวอะไรแล้วมันทำอะไรได้ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะกับคลิปรีวิว mod ตัวนี้กับ Additional Creature Roya Creation แต่ก่อนจะเริ่มการผมขอโน้ตไว้นิดนึงก่อนนะครับว่าไอ้เจ้า mod นี้มันเป็นส่วนเสริมของ Wild ARK นะ เพราะงั้นเนี่ยต้องโหลด Wild ARK ตัวหลักมาก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยโหลด mod นี้มาทีหลังนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัว mod มันมาใช้เพียวๆเนี่ยตัว mod มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ อย่างเช่น เสียงไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มาปัญหาต่างๆ มากมาย108,009ครับ เพราะงั้นก็อย่าลืมโหลด Wild ARK ตัวหลักมากันนะฮะ ตัวแรก Viper Wing อสรพิษลอยฟ้า เจ้าตัวนี้จะดูเท่ก็เท่จะดูแปลกก็แปลกนะ หน้าตาของมันก็จะเป็นเทอโรซอร์ที่มีหน้าเป็นงู ส่วนจุดเกิดของมันเนี่ยก็จะอยู่ตามป่าเสือแล้วก็ชายหาดเลยนะครับ แต่ว่าก็จะหายากอยู่นิดนึงนะส่วนที่จับก็ทำให้สลบได้เลย โดยเราสามารถเอาโบล่าปาไปล็อกขามันได้ด้วย ไหนจับมาอันก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 42 เจ้าตัวนี้ค่าพลังมันจะพอๆกับตัวเทอราโนดอนเลยนะครับ แต่เพิ่มเติมมาก็คือมันมีพิษที่สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้แบบแรงมากๆเลย แบบตีต่อๆไปเรื่อยให้พิษไหลเวียนเข้าสู่กระแสเลือดมันตายอะไรเงี้ย คลิกซ้ายกัดทำให้ติดพิษ โดยเจ้าพิษนี้มันก็สามารถ stack ได้เรื่อยๆด้วยนะ คลิกขวาจับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กขึ้นมา C หมุนควงสว่านท่านี้ก็ทำให้ติดพิษได้เหมือนกัน ตัวที่2 โคโลโบริงคัส หรือว่าเจ้าจะงอยปากพิการแหม่ชื่อนี่มงคลสุดๆไปเลยนะฮะ เป็นเทอโรซอร์ในวงย่อยออนิโทเชริเดที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 140-136 ล้านปีก่อน ลักษณะของมันก็จะมีร่างกายผอมเพรียวทำให้มันสามารถบินได้อย่างคล่องแคล่ว จุดเกิดของมันก็จะอยู่ตามชายหาดกับภูเขา ส่วนวิธีการจับเราก็สามารถทำให้สลบได้เลย และจับมาอาร์ตก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 55 โดยเจ้าตัวนี้มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงมาก มันสามารถการ debuff เลือดออกแล้วก็พิษได้ และทีเด็ดเลยคือเราสามารถใช้อาวุธบนหลังมันได้ด้วย ถือว่าดีมากๆเลยนะ ตัวที่ทำให้เราสามารถใช้อาวุธบนหลังได้เนี่ย ทีนี้เราก็สามารถบินแล้วก็ไล่ยิงยาสลบใส่สัตว์บนพื้นได้แบบ easy มากๆเลย โดยถึงตัวมันจะดูผอมแห้งแรงน้อยแบบนี้เนี่ย แต่สารพัดประโยชน์แบบสุดๆ คลิกซ้ายกัด โดยถ้าเกิดเราใช้ท่านี้ฟาร์มศพได้ตัวมันจะได้ buff damage กับ buff รีเลือดมาด้วย ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับเจ้าอาร์เจนทวิสนะฮะ คลิกขวาคำราม ตัวที่3 Storm Drake มังกรสายฟ้าสุด bug ใช่ครับ ที่ผมเรียกแบบนี้เพราะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะอยู่นิ่งๆแบบไม่ตีเราไปเลยนะ เหมือนกับมันจะยังพัฒนาไม่เสร็จหรืออะไรก็ไม่รู้นะและต่อให้เราจะไปตีมันหรือเราจะไปยิงมัน มันก็ยังจะไม่ตีเราคืนเหมือนเดิม มันก็จะยืนโง่ๆอย่างนั้นแหละ ซึ่งเราก็สามารถหาพวกมันเจอได้ตามเขตภูเขาเลยนะฮะ แต่ว่าจะหายากอยู่นิดนึงนะ วิธีจับก็ยิงให้สลบแล้วก็ไปป้อนเนื้อน่องได้เลยนะฮะ และจับมาก็สามารถขี่ได้เลยไม่ต้องใช้อาน คลิกซ้ายกัด C พ่นลูกบอลสายฟ้า ถึงอาจจะเล็งยากไปหน่อยแต่แรงเอาเรื่องเลยนะฮะ X คำราม คลิกขวาพุ่งไปข้างหน้า โดยเจ้าตัวนี้มันก็ไม่สามารถบินได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้การล่อนเอานะ คล้ายๆกับล็อกเด็ก โดยปุ่มบังคับเวลามันล่อนอยู่เนี่ย ก็จะมีคลิกขวาพ่นบอลสายฟ้า X พุ่งไปข้างหน้า แล้วสุดท้ายก็กด spacebar ค้างเพื่อล่อน ตัวที่ 4 คอนูซอรัส ไดโนเสาร์เวนดิโกสุดสยอง หน้าตาของมันก็จะเป็นนักล่าขนาดใหญ่ที่มีเขายาวออกมาเหมือนกวาง โดยการออกแบบเจ้าตัวนี้เขาก็ได้ reference มาจากปีศาจผู้กระหายเนื้อมนุษย์ในตำนานอย่างเวนดิโก จุดเกิดของมันก็จะอยู่ตามป่าเสือเลยนะ แต่ถึงจะหายากไปสักหน่อย แต่ถ้าเกิดมันได้เกิดออกมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดอยู่ที่เวลตันเสมอนะ ส่วนวิธีจับเราก็สามารถทำให้สลบได้เลย แต่ค่าสลบมันก็จะเยอะอยู่นิดนึงตามในคลิปเลย โดยอาหารที่มันกินมันก็จะกินแค่ Apex Egg Kibble เท่านั้น และจับมาอาร์ก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 90 ตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือเวลาที่มันกินศพได้เนี่ย มันก็จะได้ buff damage 60% รีเลือดกับ stamina ตลอดเวลา แถมลดค่าสลบตลอดเวลาด้วย โดย debuff นี้จะอยู่เป็นเวลา 35 วิ ซึ่งใน stage นี้มันก็จะมีตาเรืองแสงสีส้มออกมาให้เราเห็นแบบนี้เลย โดยในสภาวะนี้ตัวมันก็จะผลิต Malignant ออกมาในตัว ซึ่งเจ้า item นี้แล้วเราเอาออกจากตัวมันมา มันก็จะเน่าแล้วก็กลายเป็น Element Dust ทันทีเลยนะ โดยการให้เราไปไล่กินสัตว์อื่นเพิ่มเนี่ยก็จะช่วยต่อเวลาให้ debuff นี้เข้าไปอีก แต่ถ้า buff ของมันเนี่ยหมดเวลา แล้วเราไม่สามารถฆ่าตัวอะไรได้อีก ตัวมันก็จะโดน debuff นะครับทำให้ลด damage ลง 25% แล้วก็เสีย stamina กับค่าสลบตลอดเวลาแทน แต่ถ้าเกิดระหว่างนี้เราสามารถล่าสัตว์อื่นได้ มันก็จะกลับเข้าโหมด God อีกครั้งได้ทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องรอให้เจ้า debuff ตัวนี้มันหมดเวลานะ มันจะรีให้ทันทีเลย ก็ตรงกับตำนานเวนดิโกที่เป็นต้นแบบของเจ้าตัวนี้นะฮะ ที่มันจะมีกิมมิคเกี่ยวกับเรื่องความหิว ซึ่งนำไปสู่ความเสพติด แล้วก็กลายเป็นความบ้าคลั่งในที่สุด และสุดท้ายเราสามารถสั่งให้มันนั่งพักเพื่อรีเลือดได้ด้วย ก็ไอการนั่งนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ mod จาก Developer ทีมนี้นะฮะ แถมเจ้าตัวนี้ยังมีพันธุ์ X ใน biome หิมะด้วย ซึ่งก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันนิดหน่อย คลิกซ้ายกัดทำให้ติดเลือดออกและ slow ด้วย แล้วเวลาเราโจมตีสัตว์ขนาดเล็กเนี่ย พวกมันก็จะกลัวจนวิ่งหนีเราไปเลย คลิกขวาควิด C พุ่งชน ท่านี้เป็นท่าทำ damage ต่อเนื่องที่แรงมากๆเลย X ฟาดหาง Control คำราม Q คำรามแบบมี Dark Force แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเจ้าตัวนี้แต่ไม่อยากโหลด Wild ARK มาเล่นด้วยก็คืออย่างสมมติแบบอยากจะเอาไปเล่นกับ mod pack อื่นอะไรอย่างนี้ที่มันไม่มี Wild ARK แต่ยังติดใจเจ้าตัวนี้อยู่ ก็สามารถไปโหลดเป็นเวอร์ชัน Stand Alone ของตัวมันได้ด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครคิดว่าแค่ 4 ตัวนี้มันยังน้อยไป เพราะงั้นเนี่ยผมจะขอแถมอีก mod หนึ่งให้ละกันกับ mod Magnus Creature mod เล็กๆที่จะเพิ่มสิ่งมีชีวิตมาอีก 3 ตัว แต่ที่เจ้า 3 ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ดูเจ๋งอะไรมาก แต่ที่ผมเลือกเอามาเพราะว่า mod มันน่ารักดีนะฮะ ตัวที่ 5 Barn Owl นกแสกหรือว่านกเค้าหน้าลิง เป็นนกเค้าแมวชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงย่อยไทโทนิเน่ ลักษณะของมันก็จะมีใบหน้ารูปหัวใจ ตาใหญ่ ปีกยาว หางค่อนข้างสั้น ปกติแล้วพวกมันจะหากินตอนกลางคืน โดยมากมักจะเจอใกล้กับสิ่งปลูกสร้างในชุมชนของคน ที่มีความสงบ เช่น หลังคาโบสถ์หรือบ้านร้าง โดยจุดเกิดของพวกมันก็จะอยู่ตามเขตหิมะเลยนะครับ ส่วนวิธีการจับเนี่ยเราก็สามารถทำให้สลบได้เลย หลังจับมาก็ใช้อานของ Snow Owl คลิกซ้ายกัด คลิกขวาใช้กรงเล็บจิก ซีบ ตัวที่ 6 Giant Otter ตัวนากยักษ์ ลักษณะกับนิสัยของมันก็จะเหมือนกับเจ้า otter แบบเป๊ะๆเลย แค่ตัวมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ความสามารถจุดเกิดแล้วก็วิธีจับก็จะเหมือนกับเจ้า otter ปกติเหมือนกันนะฮะ แต่การจับเนี่ยอาจจะจับยากกว่านิดนึงเพราะว่ามันว่ายน้ำเร็วมากนี่แหละทำให้เราไปป้อนปลามันยากนะ โดยหลังจากจับมาเนี่ยเราก็สามารถขี่ได้เลยแบบไม่ต้องใช้อานนะ และถึงเจ้าตัวนี้มันจะไม่ได้ดูเก่งอะไรมาก แต่ผมว่าการมีน้องตัวนากยักษ์เนี่ยมาว่ายน้ำเล่นอยู่ในสระน้ำข้างบ้านผมว่าก็เป็นอะไรที่ดูแล้วใจฟูดีนะ แถมเราสามารถเอา artifact ไปเก็บในตัวน้องได้ด้วย โดย skill ของมันก็จะมีแค่ skill คลิกซ้าย skill เดียวนะฮะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ กับตัวที่ 7 Duckzilla ดูแล้วก็น่าจะเป็นเป็ดที่โดนกัมมันตรังสีเข้าไปนะทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีพลัง Atomic Breath จุดเกิดของมันก็อยู่ที่เดียวกับ Hesperornis ปกติเลย ส่วนวิธีการจับเนี่ยเราก็ทำให้สลบ แต่ตอนเข้าไปจับก็พยายามระวังกันไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถพ่น Atomic Breath ใส่เราได้ ซึ่งท่านี้ก็เป็นท่าที่แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะ แถมปัญหาคือเราสามารถเจอพวกมันได้ง่ายๆตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย เพราะงั้นเวลาเจอพวกมันก็เลี่ยงๆไว้แล้วก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ หลังจากมาเราก็สามารถขี่ได้เลยแบบไม่ต้องใช้อาน แล้วก็เจ้าตัวนี้มีเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาเรากด shift เนี่ยมันจะไม่วิ่งนะ แต่จะเป็นการเดินปกติ แต่กลับกันถ้าเดินปกติเนี่ยแม่งไวกว่ากด shift อีกฮะ คลิกซ้ายกัด คลิกขวาพ่น Atomic Breath ท่านี้แรงโคตรๆแต่ก็มี cooldown เหมือนกัน แต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวป่ามันสามารถใช้รัวๆได้นะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะฮะกับ mod รีวิวตัวนี้ คือตอนนี้เราก็ห่างหายกับรีวิว mod ตัวหลักไปนานเหมือนกันนะเกือบเดือนนึงได้เลยมั้งเอาจริงคือกูขี้เกียจแหละ แล้วก็งานกูเยอะด้วยอะไรด้วย ผมก็เลยลงเป็นพวก top 5 mod หรือว่า Ark Ecopedia ลองท้องกันไปก่อนนะฮะคือเวลากูค่อนข้างจะน้อยจริงๆ แต่ก็ทำไงได้ฮะ คือกูก็เด็กมหาลัยอะกูก็เรียนไปด้วยทำคลิปไปด้วย บางทีวันหยุดกูก็ต้องกลับไปทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยคลิปมันก็เลยต้องออกมาตารางประมาณนี้ แต่ผมก็จะพยายามให้ภายใน1อาทิตย์เนี่ยจะต้องมี คลิปให้ดูกันนะอย่างน้อยคลิปหนึ่งอาจจะเป็น Ecopedia อาจจะเป็น mod ตัวหลักหรืออะไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่แน่ๆผมจะพยายามให้มีลงทุกอาทิตย์ละกันมันจะได้แบบไม่ขาดช่วงเนาะสำหรับ2 mod นี้ผมก็ว่าเขาก็ค่อนข้างทำออกมาดีพอตัวเลยนะ Roya Creation ก็ทำไดโนเสาร์ที่มาพร้อมกับ mechanic เจ๋งๆ โดยเฉพาะเจ้าคอนูซอรัสเนี่ย คือดีไซน์เท่โคตรๆเลยฮะ skill ก็ดุดันสุดๆ ผมชอบเจ้าตัวนี้มากเลยนะ ผมว่าเขาทำมาเข้าท่าดี แล้วก็ใน mod นี้ก็ยังมีอีกหลายๆตัวนะครับที่เขาวางแผนว่าจะเอาเข้ามาในอนาคต เพราะงั้นก็คอยจับตาดู mod นี้เอาไว้ดีๆนะครับ ส่วน Magnus Creature เนี่ยถึงจะไม่ได้หวือหวามากแต่ผมก็ชอบนะ ผมว่าเขาทำออกมาสร้างสรรค์ดี นานๆผมจะเลื่อนเวิร์กช็อปไปเจอ mod เก่าๆแบบนี้มา ก็เป็นสีสันกันไป คือผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าผมไปเจอไอ้เจ้า mod นี้มาได้ยังไง แต่ก็นั่นแหละไว้ผมนึกออกตอนไหนจะมาบอกแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายใครที่อยากเล่นผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม ก็ไปโหลดมาลอง mod พวกนี้กันได้สำหรับคลิปนี้กูไปหาอะไรกินแล้ว บ๊ายบาย
これにて任務完了ですね。
うん。